พร้อมนะครับสองรอบสนามนะครับ easy jog นะครับพยายาม
เชี่ยใกล้ไป
ไม่เกิน ความเร็วความรู้สึกแต่เท้าครับถือว่า ถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
ทำไมครับ เขาบอก easy ท่านบอย เดี๋ยว
นะครับเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับขยะทิ้งตรงนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีจากศูนย์กีฬาประชานิเวศนะครับ ไปคลิปตั้งนานแล้วยังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกับทาง New Balance Run Club นั่นเองนะครับนี่
เชิญได้เลยนะครับถ้าท่านไหนดื่มน้ำ เจลเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันตรงสนามหญ้าได้เลยนะตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะมา
ก็จะเป็น session ของการทดลองนะครับ รองเท้าวิ่งรุ่น ใหม่ล่าสุดจากทาง
active warm up กันแล้วก็เข้าสู่ช่วงของกิจกรรมต่อไป
New Balance นั่นก็คือ New Balance 1080v15 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับว่ากิจกรรมภายในงานเช้านี้นะครับ จะมีอะไรบ้าง จะบอกว่าสีดำโคตรสวย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ อยู่นู่น
คนหลังทีมเตรียมตัวได้เลยนะครับ สลับนะครับซ้ายก่อน ซ้ายมือซ้ายก่อนนะครับ ไป พยายาม ใส่เท้าไว้ข้างล่างนะครับใส่มือนะครับแล้วมือทั้งสองข้างลูบฝ่าเท้าไปนะครับ สายตาเรามองข้างหน้าเลยไม่ก้ม คอเราเป็นแท่งตรงแล้วก็มองข้างหน้าเลยไม่ก้มหน้าไม่เงยหน้าก้มหน้าหน้าอะไร ตัวที่ นะครับ ตรงไว้เลย เราก็จะนะครับแขน ถ่ายรูปนะครับ
ทุ่งลาเวนเดอร์
โอเคดีแขนไม่ต้องเก่ง สายตามองตรง รู้สึกว่าแขนมัน ยกเข่าขึ้นมา มีประสิทธิภาพของคุณให้โตออกมา มาเลยมาเลย มาเลยครับ
มันเป็นดวง
อันนี้คุณจะต้องไปทำอะไรครับเนี่ย
ผมเหรอครับ ผมจะต้องไปวิ่ง 400 เมตรครับ
Pace race
ใช่ครับ
Pace 2
Pace 2:55ประมาณ
เดียวกับมังกร
อันนี้คือความหวังของทีมเหรอครับหรือว่าไง
ใช่
หวัง
นี่คือความหวังของทีม
ความหวังว่าจะรอด
คุณให้เขาเป็นผู้นำใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวผมปิดท้าย
อ๋อโอเค
ไม้หนึ่งครับ
แล้วพี่เนาะโอเคเราฝากความหวังให้กับครูรุนนะครับทีมนี้มี5คนใช่ไหมไหนครบทีมไปเลย ต้องวิ่งเท่าไหร่12 นาทีใช่ไหม
2 นาที
โชว์
12 นาที
โชว์เฮ่เลยสู้
ทั้งทีมดิ
สู้ๆนะสู้ๆเฮ่ ทีมแรกมาแล้วครับสบายสบาย
สบาย
สบายครับ
เห็นหนึ่งเขาใช่ไหม
สบายไม่ต้องวิ่งแล้วกลับบ้านเลย
เรามียอมแพ้ไหมเลือกยอมแพ้ไปเลยก็ได้มันจะได้ไม่ต้องทรมาน
แต่สุดท้ายเขาลอตโต้
อ๋อ
วิ่งให้เป็นกิมมิคเฉย
คุณมี elite อยู่ในทีมคุณจะกลัวอะไรครับ
อันนี้น่าจะแบกเบส2 ครึ่งอะ อันนี้บอกได้ผมสองก็ได้
ทุกคนเลยจะได้เห็นว่า
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับทุกคนไอ้ยรวมทีมก่อนรวมทีมก่อนเลย รวมทีมก่อนเอาเราทีมที่ไหนเบอร์อะไร ทีมที่8สู้เอาเร็ว มา1 2 3
เดี๋ยวเลย
เอาเร็ว
1 2 3
เอ้ โอ้ยคนที่เหลือไป ไปสาวๆไปเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
เมื่อกี้ที่บูมกันคือบอกว่าจะเอาชนะสีเขียวนะวิ่งคนละประมาณรอบละ
กดนาฬิกานะคะห้ามกดนาฬิกานะคะ
สู้ๆนะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะ
ขอสู้
สู้ไหมสู้ไหม เอ๊ ดูมีความมั่นใจกันทุกคนเลย
ความคุ้นชิน
จับหน้ากันแล้วก็
นี่มันสีอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ยสีเขียว
ไหวเปล่า
สีแชมป์
สู้ๆนะ
ไม่ได้วิ่งเลย
ไม่วิ่งเลยนี่สนุกสนุกโอเคป่ะ และทีมเราว่าไงครับทีมเรา
เดี๋ยวผมกดเพจ8คนสุดท้ายเพจ2
เราปล่อยภาระให้คนสุดท้ายไปใช่ไหม
คนสุดท้ายบอกวิ่งเร็วอยู่
เขียวแรง
เดี๋ยวจะรอดูคนสุดท้ายนะครับ
อันนี้เราเปลี่ยนกติกาให้เร็วได้
เดี๋ยวเรารอดูทีมนี้กันว่าจะหน้าตาออกมาเป็นลักษณะไหนนะ เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าคนสุดท้ายคือเร็วมาก โอ้โหอย่างเร็ว ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้เหมือนถ่ายแบบอะยิ้มไว้ยิ้มไว้ ไปไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลยครับไปเลยครับ
เติมน้ำเติมเจล
ในกาจะเท่าไหร่ครับ
คือสี
กา55 วินาทีครับ
ยังไงก็เร็ว
400 เมตร
ใช่ครับ
โอ้โห นี่บิว <laughs> นี่บิวยังมองเลยนะครับ
เทพบิววิ่งไว้เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับคุณจะสู้เขาไหวไหมครับเนี่ยคุณจะสู้กูรูเขาไหวไหมครับ
5 วิผม55 นาที
เฮ้ย เฮ้ยขิง
อ๋อนี่สีอะไรครับ
5 นาที
55 นาทีอ๋อ15
ผมอยากรับไม้นี้ได้ไหมครับ
เฮ้ยทำไมไปรับน้องเบบีเหรอ
ไม้ผมได้ไหมครับ
เก่งมากเก่งมากเอาคุณไม่รับไม้เหรอครับ
ไม่ใช่สีผมเลย
สี่นะครับไม้สี่
ไม่ เรายังไงดียังไงดี
เราก็ run your way ครับ
โอเค
run your way ครับวิ่งตาม
feeling เหรอใช้ feeling ตัวเองไงอะ
แนวทางของเรา
ที่มีคนแอบลั่นวิ่งไปประมาณ
เฮ้ยเราก็วิ่ง pace 2ไงเราวิ่ง pace 2ไป
ได้แค่ไหน
ว่าพี่แป๊บเดินเงี้ย
โอ้โห
ลองวิ่งดูเดี๋ยวผมจะลอง
เข้าใจว่าให้วิ่งคนละสองรอบครับ
ทำ national record ให้ดูครับ
เดี๋ยวผมไปตามนะครับเดี๋ยวผมวิ่งตามนะครับ
รอแถวนี้กัน
สีแดงมาแล้วครับไปครับ
เอาเร็วโอ้โห ไปแล้วบูรูไปแล้วไปสู้ๆลูก เฮ้ย
สีเหลืองนะ จาก
เร็ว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 
เร็วไม่ได้เร็วไม่ได้
เร็ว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 ไม่อะ เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหรองเท้าดีได้เลยครับกด pace 3อยู่ตอนนี้
ไม่คุยแล้วไปดีกว่า เฮ้ยไม่ต้องพูด
เพิ่งมาเมื่อเช้า
ไม่ต้องพูด
อย่าบอกด้วยว่าทิ้งเมียไปที่นู่น
ไม่ต้องพูด โอ้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ แฟนคลับ1080มาเพราะว่า inner นิดนึงนะเพราะว่าเริ่มวิ่งตอนน้ำหนักตัว140 130 อันนี้มันแกติคู่แรก แล้วก็ตามมา 11 12 13 14แล้วก็ปัจจุบันต้องบอกอย่างนี้ครับว่า feel โฟม Fresh Foam ที่หลายๆคนชอบกันนะครับนุ่มแล้วก็ support เท้าดีรองรับแรงกระแทกดีกับคนน้ำหนักตัวเยอะอย่างเราอะครับอย่างเรา โอเคนะก็คือมันจะ support ขาเราทำให้เราวิ่งได้ทุกวันนี่คือโจทย์หลักของ Fresh Foam X พอปีนี้นะครับปี 2026
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพีครับ
คุณพีรู้สึกไงกับ 1080v15 ครับ
โอ้ยนุ่มเด้ง ขาแรงก็ใส่ได้ขาหล่อยก็ใส่ดี
โอเคเยี่ยมเลยโดยรวมเยี่ยม
อย่าลืมติดตามกูรูบ้างไม่รู้บ้างนะครับ
โอ้รักนะ
ดูทุกวันจันทร์ถึง
จุ๊บ อ่ะโอเค
ครับต้องบอกก่อนนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมใช้ New Balance 1080 นะครับก็สัมผัสแรกคือผมรู้สึกว่ามันโปร่งแล้วก็ใส่สบายมากครับผมเป็นคนหน้าเท้าค่อนข้างกว้างแล้วก็ใส่สบายแล้วก็โฟมดีครับนุ่มเด้งแล้วก็เมื่อกี้ลองกดประมาณสัก pace 4ต้นๆน่ะก็ยังไปได้ครับดีมากเลยครับ
โดยรวมประทับใจเลย
ประทับใจครับประทับใจครับ
ได้ฝาก New Balance ไว้หน่อยครับ
ครับก็ถ้าใครกำลังหารองเท้า Daily Trainer นะครับที่แบบนุ่มเด้งวิ่งง่ายวิ่งสนุกแล้วก็ ใส่สบายเนี่ยผมว่าตัวเนี้ย1080 นะครับ V15 เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ครับผม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ
แพลวค่ะ
คุณแพลวเล่าให้ฟังถึง 1080 V15 หน่อยครับ
โหคือเราอะเคยใส่ New Balance Rebel 5 ค่ะคู่นั้นอะนุ่มแต่เรารู้สึกยวบพอได้มาลองคู่เนี้ยรุ่นใหม่อะนุ่มเหมือนเดิมนะคะนุ่มดีด้วยแต่ว่าไม่ยวบใส่สบายเรารู้สึกว่าเป็นรองเท้า support ที่ดีเลย
โอ้เยี่ยมเลย
แบบใส่วิ่งก็ได้แล้วว่าใส่เที่ยวที่แบบเดินเยอะๆก็ดีเหมือนกัน
เยี่ยมเลยครับคุณแพรวขอบคุณนะครับ สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ชื่อนะครับ
คุณนะ ถามความรู้สึกเกี่ยวกับ 1080 V15 หน่อยครับ
ก็เป็นปกติยังไม่เคยใช้ 1080 เลยแต่ว่าจนมารุ่นนี้แบบโอ้ยมันมีความเด้งมีความนุ่มวิ่งสับยังไงก็ยัง support ได้ดีครับได้ยังไงต้องไปลองดูนะ
โอเคขอบคุณคุณนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบีมค่ะเบบี้ค่ะ
อยากถามความรู้สึกเกี่ยวกับ 1080 V15 หน่อยครับ
เคยลอง V13 มาค่ะ แล้วก็ข้ามมา V15 ก็เป็นโฟมใหม่ Infinion ก็รู้สึกว่าส่งแรงให้ขาไปมากค่ะสำหรับนักวิ่งมือใหม่ก็ ส่งแรงดีเลย
เป๊ะมาก
รู้สึกแบบ feel วิ่งนุ่มเด้งแบบว่ามือใหม่หัดวิ่งก็วิ่งแบบ เมื่อกี้วิ่งได้ดีมาก
อ๋อ โอเครักเลยฝาก New Balance หน่อยครับ
ยังไงก็ฝากติดตาม New Balance แล้วก็ทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นต่อไปที่จะออกมาด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ เล่าถึง 1080 V15 หน่อยครับ
โหโคตรชอบโคตรรักโอ้โหโคตรโดน ใส่มาตั้งแต่รุ่น V11 ตั้งแต่เริ่มวิ่งยันรุ่นปัจจุบัน
เป็นไงครับ แต่นี่ไม่เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยแต่ว่าปีนี้บอกเลยนะคือลืมตัวเก่าได้เลย ถ้าใส่ Infinion นะจบผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปลอง run สัก20 โล
โอเค
แต่จริงๆตื่นหรือเปล่าไม่รู้ในเรื่อง
กูรูบ้างไม่รู้บ้าง